โอ้มา
คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงินเพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมวนำโชคนะครับวันนี้วันเราเล่นทุน150ไม่ติดใช่ไหม ไม่เป็นไรเรามาทุน200เลยเพิ่มอีก50 บาท เรามาลองดูว่าวันนี้จะไปติดหรือเปล่านะครับผมมานะก็จากที่รู้กันแล้วช่วงนี้มันติดยากกันเลยนะวันนี้เราจะเล่น 2.5 แล้วก็10 auto 10 20 20 10 20 30 40 10 20 30 40ชอบขึ้นรถชอบขึ้นเรือชอบขึ้นโอเค แล้วตอนนี้เราก็มาต่อกันที่ว่า ก่อนที่จะเริ่มกันเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคเนาะ ก็จากที่ดูกันแล้วเนี่ย ประเดิมกันง่ายๆเลยแล้วกันนะครับผม ไป ใช้ได้ ปุ๊บปุ๊บ10 auto สัก20ไป เราเปิด auto เนี่ยยาวนะครับผมถ้าติดไม่ติดยังไงเราก็ ไม่รู้เลย ผมอยากจะลองพิสูจน์ว่าจริงๆแล้ว auto เนี่ยมันอาจจะติดได้หรือเปล่าผมอยากลบคำสบประมาทที่ว่า auto ไม่มีทางติด ผมอยากจะลบคำสบประมาทนี้จริงๆเลยนะ ถึง200กว่า10นี่ก็อู้มาต้องมาแล้วต้องมาแล้วต้องมาต้องมา อู้ ไม่มาเลยอ่ะเนาะท่านผู้ชม อ้าวไก่ แต่ไม่ได้ไหม จะมาได้ไหม you 36เฮีย โอ้ว้าว ลายมันสวยแต่ไม่ติดเลยแฮะ เลยอย่างงั้นยี่เออเหอเออเหอ อาฮ่า ตืด ไม่เลยฮะท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ auto หมดแล้ว auto 10หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกคน จากที่เราสังเกตดูแล้วมันไม่มีท่าทีที่จะติดเลยนะครับ auto 10เนี้ย แต่เราเหลืออยู่ที่ 131.10 จากการคำนวณแล้วมันน่าจะไปต่อเรา auto 10ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำการกดที่ auto 10ซัด ปล่อยกันยาวๆนะผมปล่อยยาวๆปล่อยยาวๆปล่อยยาวปล่อยยาวปล่อยยาวปล่อยปล่อย
<laughs>
โอ้ใช้ได้เลยอีฮิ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  มันลายมันสวยแต่ ไม่ติด auto หมดแล้ว กดมือให้มันหมดไปแล้วกันนะใช้มันหมดไป ไม่มา ไม่ติดหมอยติดหมอยติดเอาหมอยติดเอาหมอยติด มาเถอะนะรอบสุดท้ายรอบ สุดท้ายมา ไม่มีวี่แวว หมดแล้วหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ หมดแล้วแฮะวันนี้อะไรนะครับท่านผู้ชม27 28 28 28โอ้จะไม่ได้ไม่ดูแต่ไปทิ้งช่างมัน ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้เสียไม่ได้เลย ราคาซื้อมาเล่นแล้วสิ เนาะ ก็เล่นแล้วก็อย่าโลภมากนะครับผมมันจะหมดไปอย่างนี้นะครับอันนี้ผมแค่มาใช้เล่นๆใช้เงินโปรยเงินเล่นนะครับ <laughs> เอาละครับผมก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าอยากให้คลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันครับ นี่ก็อู้มา